ไม่พอใจอะไร นะ พาเพลิน พาเพลิน นะ ไม่พอใจอะไร นะ ทำไมงอแงอย่างนี้ นะ ดูดูดูไม่พอใจไม่พอใจ เออเออเออ งอแงงอแง งอแงไม่แกะหนมให้ ทำไมงอแงอย่างนี้ ฮะ ไม่พอใจอะไร เออเออดูมัน เออมุดเข้าไปมุดเข้าไป เออ เออเอาไปนอนก่อนเลยป่ะ เออไข่อุ้มนิดเดียวเนี่ย ไม่แกะให้หรอก เออ ไม่แกะไม่แกะ
ด้วยหลักฐานว่าพาเพลินงองแง งองแงอะไร เนี่ยเนี่ยเนี่ยหลักฐานเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
ไอ
เอาแต่ใจเนี่ยเอาแต่ใจเห็นไหม
กินของออก
เออเดี๋ยวจะตัดมาให้ดูรวมกันในคลิปนี้ทำไมอยากกินขนม อยากกินขนมก็ต้องลุกมาดีๆก่อน
ไม่มีใครแกะให้ไงวางอยู่ไม่มีใครแกะ
อ๋อป้าบอกว่าไม่มีใครแกะให้ เอามา เอามาสิ อ่าเอามาให้แม่สิอยากกินน่ะ อ่า แล้วก็นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆอย่ามาทำงองแงเป็นเด็กเอาแต่ใจนะเราอ่ะ รู้ป่ะ อืม เมื่อกี้ยังนอนกลนขอกขอกขอกอยู่เลย พอป๊ามาทำงองแงน้ำลายหยดเออไปเข้าที่ให้ป๊าอาบน้ำเข้าใจไหมคะ ใจละ ได้ขนมแม่ไปละ นอนได้ ใช่ไหมกว่าป๊าเขาจะออกมาอีก เขาดูเขาดูจอห์นวิกอยู่ <laughs> อาใช่ด้วยป๊า ดูดิ สบายใจแล้วไง ได้กินแล้วสบายใจละ คือหลับแล้วด้วยนะนี่ เอาล่ะ ส่งท้ายเลยนะคะ หลับแล้ว หลับ <laughs> ส่งท้ายคืนนี้ด้วย นี่เลยนะคะ จ่อยอ้านะคะ เป็นท่า signature ของจ่อยนะ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย วันนี้ วันนี้วันที่สามนะ สามพฤศจิกายนนะ ไปว่ายน้ำนะ แม่บอกพี่เอ็มไปแล้วนะ เที่ยงแม่ไปส่งให้ วันนี้จะไปว่ายน้ำที่ทองหล่อพระรามเก้านะคะ เอาคุณนายไปว่ายน้ำอาบน้ำหน่อย ตั้งแต่กลับมาจากไปเที่ยว ยังไม่ได้อาบน้ำเลย ก็คืออาบน้ำมาจาก จากที่เที่ยวอ่ะ เออ แล้วก็กลับมาเนี่ยยังไม่ได้อาบเลย แค่เช็ดตัวเฉยๆ อ่ะ ปะ ลุกมา ขนม เร็ว ไหนอะ ขนมอยู่ไหนอะ ไปหยิบมาให้แม่ เร็ว ไป ไปหยิบขนมมาให้แม่ ไปสิ นั่นน่ะ เออ หยิบมาให้แม่ แม่ไปรอที่เต็นท์ให้ มา ยี่ห้อไหนก็หยิบมา อ่ะ โอ้โห อ่ะ ไป ไป เข้าไปรอข้างในสิ เออฮือ เออ มา พังแล้ว <laughs> เต็นท์น้อยๆ นั่งลง เมื่อวานนี้ไปฉีดวิตามินบำรุงข้อมา น้ำหนักลงแล้ว สามสิบจุดศูนย์ศูนย์ กิโลนะคะ โอ้ยแม่กับป๋านี่หน้าบานเลย <laughs> คุณหมอก็ยิ้มด้วย ไป อืม ไปเลย แหม เมื่อกี้ยังจามน้ำหอมแม่อยู่เลย ได้ถุงขนมหายจามเลย อ่ะไปค่ะ ค่อยๆเดิน อ่ะสิ ได้ไหม เอาไป เอาลงไปเลย ลงไปเลย อ่ะ <laughs> จะมาโชว์ยิมนาสติกลีลาตรงนี้ทำไม ฮะ เอาไป โอ้ ตายละ ไม่ได้ไปละ อ่ะไป ถุงมันลื่นไงคะ เอาไปดีๆ ขอขนมก่อน ไปเอาชาม ชามไปรอในครัวเลย ชามเขาอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว เอาชามมาสิ นั่นไง นั่นไง ชามมา เออ ไปรอในครัว ไปเลยข้างในแล้วจะไป <laughs> จะเอาไปไหนแล้วแม่อยู่นี่ เอาไปในครัว <laughs> อ่ะ นั่งลงยกล้อสวยๆดิ จำเสียงรถป๊าแม่นมาก แล้วก็หัวฟัดหัวเหวี่ยง อืม รีบวิ่งจั่นมาเลย จะเข้าได้ไหมเนี่ย ตรงเนี้ยเกะกะมากเลย ว้ายขนมแม่ เละ เอามา เอามาให้แม่ เอามาให้แม่ แม่ขอ แม่ขอ <laughs> มามามา เออ อื้อหือ ขนมแม่เละหมดเลย เป็นลูกสาวตัวนี้นี่ อ่ะ เดี๋ยวให้รางวัล เดี๋ยวให้รางวัล มะม่วงใครไม่รู้แม่เห็นอยู่ในซิงค์ แม่เลยปอกให้หนูเลย อ่ะ อยู่ในครัว อยู่ในซิงค์ในครัวนะ แม่ขโมยมาเลย อืม อืม